สำบายดี ดีมีแฮงพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวหนองปลาครับ มาลงน้ำลงหนองครับ เมื่อเช้าเข้าไปในเมืองแล้ว มา หลังจากทางการทางทหารเขาเจ้าประกาศว่าเซายิง ออกทำมาหากิน แม่นบ่ประกาศ พ่อใหญ่วันก็มาเรื่อยๆ อยู่นั่นล่ะ หนองนี่หนองเก่า มันมีปลาอยู่หนองเดียวนี่แหละพี่น้อง หนองอื่นไปหว่านแล้วบ่คือจักหม่อง นี่ครับ มานำกันสามปะนัว สามพี่น้อง อุปกรณ์เพียบครับมื้อนี้ แต่ว่าเพียบแต่แหนี่ครับ บ่ได้ เจ้ามาหยังด่างน้อย ใส่แต่ด่างสองด่างนี่ก็พอแล้ว น้อยแห 5 ศอกหนึ่งเนาะ แหหว่านกบอะ ไปถิ่มปุ่มลองเบิ่งจักบาทบ่
พูดแล้วแกเงียบๆ พูดแล้ว
นี่ไหม หม่องนี้มื้อนั้นได้ไปไทยอยู่นี่ บาทสิขึ้น เนี่ย อยู่ซื่อนี่แหละ ซื่อกอบัวน้อยๆ เนี่ย ถิ่มมื้อนั้น บาทสิขึ้นเด้ ลองเบิ่งจักบาทบ่ โอ้ย บ่มีหม่องนี้ ไปลองเบิ่งจักบาทบ่ คือหว่าน ถ้าลมหว่านแหบ่ออกอีก
โอ้ย ก็ได้เกียร์นั่นแม่นเลย
หาอยู่หากินตามปกติคือเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับ สงบ บ่ได้สงบกะ มันก็ต้อง ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ดิ้นรนเลี้ยงชีพยังชีพ ถ้าแต่มื้อนับถอยหลัง ผู้ใดก็ได้ แจ้งแย่งชิงดีกันไปหยัง ฮอดบัดมื้อสุดท้าย วาระสุดท้ายก็เอาไปนำบ่ได้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าคิดจั่งใดดอก อันละคนบ่มีธรรมะ บ่มีศีลพี่น้อง เป็นจั่งซั้นล่ะ สร้างความเดือดร้อน เฮ็ดให้ผู้อื่น กรรมหลายเด้ มันเว้าซื่อๆ เด้ พ่อใหญ่ฮุนเซนนี่ เอาคนกรรมหลาย ผู้ข้าไปเบิ่งประวัติ อ่านประวัติ เพราะมันเป็นคำสาปของพี่น้อง ต้องไปลองไปเบิ่งในคลิปในประวัติเบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นคำสาปของตระกูลเจ้าชายชัยวรมันครับ พระเจ้าชัยวรมัน จากที่ 1 ถึง 9 ต้อง ผู้ข้าอ่านองค์ที่ 1 ว่ามีการหักหลังทรยศกันภายในนี่แหละ ในเวียงในวังเพิ่นนี่แหละ สมัยแต่หลายปีนี่พี่น้อง ชื่อทหารคนรับใช้ชื่อแตงหวาน เกิดละโมบโลภมาก อยากได้เวียงอยากได้วัง จับเจ้าชายก่อการกบฏ หักหลังทรยศ แล้วสถาปนาเจ้าของขึ้นเป็นกษัตริย์ มีเกณฑ์ไพร่พลถึงซึ่งเป็นทาสมาเป็นลูกน้องบริวาร ทีนี้ก่อนสิตายนี่ประวัติโดยย่อพี่น้อง เจ้าชายชัยวรมันนี่ก็เลยสาปแช่งไว้ บันทึกไว้เป็นหลักศิลาจารึกตัวหนังสือใส่หินไว้เป็นคำสาปไว้ ว่าบ่ให้พื้นที่นั่น ประเทศกัมพูชาเขมรในปัจจุบันนี่แหละ บ่ให้เจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็บ่พัฒนา ด้อยพัฒนากว่าหมู่ แล้วก็เฮ็ดให้มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา ให้มีแต่การเข่นฆ่ากันตลอดไป ชั่วกาลปาวสาน ตามที่ฟังเนาะ ทีนี้ผมก็เลยมาเห็นกับปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันเป็นจริงพี่น้อง มันสิเป็นแนวหมู่นี้เนาะ มันเป็นภพเป็นชาติ ภพชาติเกิดเนาะ ผมเชื่อเด้พี่น้อง ผมเชื่อว่ามันเป็นอีหลี โอ้ย พ่อใหญ่บอนขึ้นบักใหญ่อยู่เลาะไม้กี้นี่นี่ ตอนี่ เอาเว้ายาวไปฮอดศึกสงครามแล้วพี่น้อง มาเบิ่งบั้งแรกก่อน อย่าโยนต่ำหลาย มันพุ่นไหม อย่าไปพุ่นไหม ปลาอยู่หั่น เออ ไปโยนหม่องเป็นแปนฟ้ากอบัวไป เดี๋ยวเบิ่งบาทแรกก่อนพี่น้อง ผู้ข้าสิลงหว่านอยู่ดิ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก่อนพี่น้อง เคล็ดลับโยนสองก้อนมันได้ปลาใหญ่พะนะแล้วว่า พ่อใหญ่ผู้สวย รอลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง ไม่พอตัว เนี่ยหลายปานนั้นบ่เข้าครับพี่น้อง มันเนี่ยหลายโพด เอาพี่น้องจั่งพ้อกันครับ เดี๋ยวผู้ข้าลงหว่านแหก่อนครับ พี่น้องนี่ ไอ้ซ้ำนี่ <laughs> โอ้ย บ่คือแฮง บ่ค่อยมีครับ มันลมปูน เขาเจ้าหว่านอยู่พุ้นครับ เขาเจ้ากำลังหว่านอยู่ เพิ่นขี่เรือหว่าน วันนี้ลมแฮงโพดพี่น้องครับ ย้ายหม่องครับ ย้ายหนอง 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 ย้ายมาหนองนี่ครับ บัดนี้พี่น้องเอาไปใส่อีก ตกขี้ตมนี่เลย นี่อยู่นี่ เอาที่โกะ เบรก นี่ครับ ว่าหนองเก่านี่แหละ มาลองเบิ่ง หาลางมื้อก็ถืก เพิ่นว่าหาลางมื้อก็บ่ถืก สิได้ส่ำใด
โอ้ย ลงเนาะ
มาลงหนองนี่ลองเบิ่งครับ คันบ่ได้ก็ปิดปีปิดเข้าบ้านเท่านั้นละบัดนี้ หนองเคยบ่ได้นั่นล่ะ แต่ว่าอยากลองเบิ่งใหม่ เอาพี่น้องครับ เอาจั่งพ้อกันอีกครับพี่น้อง น้ำแล้วพี่น้องครับ บ่คือดอกมื้อนี้ ลมมันหยังแฮงกะดอกกะเดีย ลมคักลมแน่ บรรยากาศนี่เขาพนมรุ้งครับนี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <coughs> จากหนองน้ำแล้ว ลงไปว่าหันได้สองตัว ได้สองตัวขอรอนี่ครับ มันแน็กๆ นี่ นั่น แสดงว่าท่านตายปานใด <coughs> นี่สองตัวนี้ครับ บ่คือครับ ลมแฮงเกินไป หว่านแหก็บ่ได้ พุ่นละลมพี่น้อง ลมคักครับ แต่ว่าลมมีหยังก็รอ ลมซาคนหลายใจ บรรยากาศหนองน้ำ หนองชลประทาน เขาพนมรุ้ง อยู่บ่ไกลเด้ครับ ประมาณ 2 โล 3 โลนี่นะครับ ได้อะ บ่ได้จักตัว โอ้ย ระดับเซียนจังได๋มาบ่ได้ปลาจักตัว นี่ถือแหอ้อมหนองอยู่ แต่ปลาน้อยๆ
บ่คือมองไว้ฮะ มองกลางไว้มันได้กินโลดเด้
มันลมโพด รุ่นยังว่ากันไหม
ไปไป
ลมแฮง
มันเตี้ย
เข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ครับ ไปไล่ไหนบัดนี้ ขึ้นภูก็บ่เป็นตาขึ้นเด้นี่ ลมบัดนี้ มันสิขึ้นภู สายลมโตนภูดังตามพื้นที่ โอ้ ยังต้องการฝนต้องการน้ำอีกหลายเด้อครับทางนี้ ตกมาโลด มีแต่ข่าวว่าสิมาตก หังบ่ตก เมื่อคืนบ่ย่อยพอเม็ดครับ แต่สองมื้อนั้นตกอยู่ครับ ตกก็บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนดอก มืดแล้วรินมาแล้วก็ลมจั่งซี้แหละ สิตกโดนหยังเนาะ คันลมแฮงปานนี้แหม บรรยากาศ วัวควายเล็มหญ้า ตามท้องไร่ท้องนา หนองชลประทาน บ้านโนน บ้านยายแย้ม หมู่ 10 ครับ พื้นที่ของหมู่ 10 หมู่หยังก็ หมู่ 2 ติทางนี้ ทางวัดนี่หมู่ 2 ติ หมู่ 10 กับหมู่ 4 ก็คือครับ เข้าบ้านครับ บัดนี้เข้าบ้าน ปิดปีปิด เหตุการณ์เงียบสงบดี คนออกมาทำมาหากินตามปกติแล้วครับ เห็นคนมาตึกแห คนมาหาส่อนปลาใส่เบ็ด คนฟังคนก็มีวัยรุ่นมาซีดเบ็ดครับ เงียบสงบให้ได้ทำมาหากินได้เนาะ พ่อใหญ่ฮุนเซนก็ได้ มีแต่เรื่อง มันมีแต่ความสูญเสียแหละครับ กับคำว่าสงครามเนาะ เบิ่งภาพเบิ่งหยัง โอ้ย บ่เป็นตาเบิ่งจังแม่นพี่น้อง ความเสียหาย เข้ามา 20-30% เนี่ยนะครับ เซเว่นปั๊มน้ำมันก็ยังปิดทำการอยู่ ตอนนี้หาเติมน้ำมันในเมืองนี่ ในตัวอำเภอบ่ค่อยมีแล้วครับ หาเติมปั๊มน้อยนำหมู่บ้านเนาะ สี่แยกบ้านยายแย้มครับ เซเว่นนี่ก็บ่ทันเปิดทำการพี่น้อง นะครับ ยังปิดอยู่ครับ เซเว่นยังปิด ยังบ่ทันเปิดให้บริการครับ ตรงไป ขี่แฮงสะดวก โอ้ ทางฟ้าทางมืดก็มืดแล้วเนาะ ป่าเข้าดงคือเก่าครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง บ่คือครับ มื้อนี้หากินบ่หมานครับ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จั่งพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องสวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ